ครับคุณมนต์อาบน้ำแล้วแต่งตัวสวยแล้วพี่น้องครับ คราวนี้จะมาทำเมนูอะไรครับ
ป่นปลาดุกจ้า
ป่นปลาดุกนะพี่น้องนะ มากินป่นปลาดุกกับน้องมนนะพี่น้องนะ อืมแล้วขอดูป่นปลาดุกก่อน อืม พี่น้อง เพิ่นกำลังที่ใบ อ่ะเรือเบาวันเฮ้านี่แหละแก้เนื้อปลาลงไปก่อนพี่น้อง ปลาดุกที่เราต้มใส่ปลาแดกนะ โอ้ใส่ผักเข้าไปจนบ่เห็นซีนพี่น้องมาเนี่ย
ก็เปิดแฟตตี้ล่ะ
บ่ความหมายของพ่อว่าเจ้าใส่ผักเข้าไปจนมันบ่เห็นซีนปลาเนี่ย บ่แม่นว่าบ่เห็นหุงเด้ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง แป้งนัว ใส่เข้าไป แป้งนัวก็เอาน้ำที่เราต้มน้ำปลาแดก ไปเทหาดเข้าไป แล้วก็ซิมเมืองทันแล้วบาดทีนี้ ซิมมันว่าแม่บาดนี้ แซ่บทำใด บาทที่พี่น้อง
มามามากินข้าวน้ำกัน
ไปแล้วอิ่มแล้วค่อยมาขอซักเลยพี่น้องค่อยๆนะ
มาเด้อพี่น้องป่นปลา หิวข้าว แวะซื้อปลาดุกสองตัวมาป่น นอดกระถินริมรั้ว โอ้ยแปรงฟันแล้วกันเนาะ
ของแซ่บนะ ปลาดุกของแซ่บ
อืม แซ่บกับผักกันเนาะ
อืม แม่งอันนี้แม่งมั่น เริ่มมีหลายแล้ว พระเจ้าไปเฮ็ดขัวกินนี่ละโลหลายบาท อืม
กินเป็น
มือเคลื่อนก็แมงเป่งนะ
แมงเมากินแล้วก็วินหัว กินได้อยู่ค่ะกินแล้วก็เจ็บหัวแมงเมา
ข้อยมักที่สุดคือแมงกุดจี่
ว่าพวกแมลงข้อยมักที่สุดก็คืออันตั๊กแตน จิโปมก็บ่มัก
ดักแด้แหม ข้อยเห็นเจ้าซื้อดี
อืม กินอยู่บ่ไม่มัก อืมยอดกฐินพี่น้องเอ้ย ถ้าเจ้าเผาแคมทางแล้ว มันละขึ้นไหมบัด บ่าวเพชรไปจอดรถพอดีข่อยบัดเห็น ลงเก็บเอาซะ
โอ้ งามคักอีหลี แซลมอนนั่นสู้หลายจนสิโดดใส่ตอมันข้อยละย้าน กระโดดถูกตอไม้หั้นแหล้ว ตอไม้เขาเจ้าตัดไม้นำมันแหลมเด้ เพิ่นห้าวใส่หลายเพิ่นโดดอุ้มเลย โดดตูมโลด คันแม่นคลองน้ำน้อยน้อยหม้องหั้นมีน้ำคือสิโดดเล่นน้ำแหล้วเนาะ ออนซอนผักกระถินแรง
อืม
ไคตั่วบ่มี อั่น อั่น ขี้เกือ อั่น ตัวใหญ่ใหญ่คือเจ้าไปหาหน่อไม้ตั่วล่ะ คันมันไต่นำง่าอันนี้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
บ่เอาอะ
<laughs> มันย้านขี้กือตัวใหญ่ใหญ่แหม
ย่านนะย่านกูงูอีก
อืม
อันนี้บอกตรงเห็นงูก็ยังแบบแนมบางเห็นงูแบบนี้ก็ยังธรรมดา
เอาไม้สามารถเอาไม้ไล่ได้
อืม
คันขี้กือเฮ็ดครัวรถอยู่บัดนี้ ขนขี้ตะแลยุบลุกยากเบิดล่ะบัดนี้
งูที่ข้อยย่านที่สุดก็คืองูเหลือม
อืม
ก็บ่มักงูเหลือมมันโตใหญ่แล้วก็มันก็เป็นตาย้านพร้อม
เออ
ทางทางงูสิงงูหยังอันอื่นบ่ย้าน
งูเหลือมก็ลองมันได้รัดเจ้านี่ ข้อยเห็นเขาเจ้ารายการช่องงูมันเว้า มันก็สิรัดจั่ง
ข้อยว่าข้อยบ่ตายญ้อนมันลัดดอกข้อยสิตายมันเลื่อยมาหาข้อยน่ะก่อน อืม
แม่คันมันได้รัดเจ้ารู้บ่มันเฮ็ดจั่งใด จากข้อยเบิ่งสารคดี มันสิรัดเจ้าจนว่ากระดูกเจ้ากรอบ มันสิเอาหางแหลมแหลมมันน่ะ อันนี้สาธุพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าน่าเกลียด มันสิทั่งเอาหูดากเลยให้เราเสียชีวิต
เอ้าคือเห็นอันนั้น
เอ้า ก็งูก็เพิ่นเว้าในสารคดีข้อยเบิ่ง หลังจากเสียชีวิตแล้วเพิ่นก็สิเอาปากเพิ่นเนี่ยอ้ากว้างกว้าง
สวะสวะสวะอืมกินข้าวบ่แซ่บ
ค่อยดูดเข้าไปดูดเข้าไป หม้องใดมันแหย่ได้มันก็แหย่มัน
เอ้ากูบอกว่าซาเว้า โอ้ย
มันนึงถามกันบ่ดอกตัวปัญญาน
อืม
พวกงูพวกหยังมันบ่เป็นตาย้านส่ำวัวกระทิงดอก งูนี่มันแล่นช้า แต่วัวกระทิงนี่มันแล่นทันเราเดะ ข้อยไปเบิ่ง อั่น เขาเจ้าแข่งวัวกระทิงอยู่สเปนน่ะ ที่มันไล่ชนคนเดะวัวกระทิงน่ะ มันบ่มีวันปล่อย คันคนผู้ใดแล่นช้าอยู่ในสนามมันชนตายเลยล่ะ อืม เขาสิพยายามขึ้นหลังมันให้ได้ หรือไม่ก็ เขาสิมีผ้าแดงแดงน่ะล่อมัน เขาก็สิซิดผ้าแดงแล้วมันก็แล่นชนผ้าเขา เขาก็เปิดปึ๊บไป หลบมัน ผู้ใดหลบบ่ทันมันก็ซิดเอาสะบักแอวปลิวไปปานนี้ว่าเป็นกิโล ขึ้นไปเทิงอัฒจันทร์คนเบิ่งพู้นแหล้ว อยู่ประเทศสเปนน่ะ เวลาฮอดฤดูของเพิ่นน่ะ เพิ่นสิปล่อยวัวกระทิงเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นตัวแล่นเต็มท้องถนนเลย แล้วคนนี่แล่นหนีบัดนี้ มันเป็นพิธีของเพิ่นน่ะ อืม แล่นไล่ชนคนน่ะ วัวกระทิงตัวใดคันมันดังใหญ่ใหญ่มันแฮ่งซนแรงเพิ่นว่า
แต่แต่หูดังข้อยก็ย้านแล้ว
อืม อีหลีเดะพี่น้อง วัวกระทิงนี่เพิ่นว่าคัน คันตัวใดมันสิเป็นตาย้าน คันดังปึ้งปึ้งใหญ่ใหญ่แฮ่งซนแรง
อืม
อืม งูนะสิไปเปรียบได้
มันมึนพร้อมได้งัวนี่
หือ
งัวกระทิงนี่มันมึน
มันเป็นตาย้าน
อืม
มันเลี้ยงบ่เชื่องคือจั่ง อ่า งัวบ้านเราเดะ งัวบ้านเรายังว่าเลี้ยงเชื่อง แต่งูพวก อันนั้น อ้วนกระทิงพวกนี้มันเลี้ยงไป มันซนคือเก่านะ อืม บ่รักเจ้าของแท้ ผู้ใดเลี้ยงมันมันก็ไปหาผู้นั้น
เรื่องบ่เชื่องมันเป็นสัตว์เนาะ
อืม มันบ่คืองัวคือควายบ้านเราเดะ งัวควายบ้านเรายังว่าเลี้ยงเชื่องอยู่เดะ แต่งัวกระทิงนี่แล้วเลย ซุมพันธุ์ดังใหญ่ใหญ่ อัน อันดังดำดำใหญ่ใหญ่น่ะ
ควายกระทิงอะค่ะ
หือ
ควายกระทิงค่ะมีบ่ควายกระทิง
เอ๊ะ จักน่าจะมีมั้ง ควายกระทิงนี่
งัวกระทิงก็ต้องมีควายกระทิง
ต้องมีคือกันนั่นล่ะ ยิ่งว่าแท้พวกช่วงบั้งท้ายมันใหญ่ใหญ่น่ะงัวกระทิงน่ะ ขาสั้นสั้นน่ะ โอ้ย แล่นตึกตึกตึกชนคนเฮ็ด เว้ย ไปเบิ่งโลดพี่น้องบ่เชื่อข้อยพิมพ์ลงใน
แต่
YouTube โลด เวลาประเพณีวัวกระทิงมันปล่อยออกแล่นนำถนนชนคนน่ะ
แต่ย้านมันกระทืบเนาะ
โอ้ มันชนไส้แตกพู้นล่ะไผแล่นบ่ทัน อืมมันเป็นประเทศเพิ่นเด้ อีกประเทศหนึ่งเอาบักเขือเล่นโยนใส่กันแฮ่งคัก อืม ประเทศใดบุข้อยจำบ่ได้ บักเขือเล่นเป็นรถสิบล้อมาโยนใส่กันพุ่นน่ะเต็มท้องถนน
อืมบ่ได้กินป่นปลาโดนละแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม ให้เจ้าเลี้ยงเอาระหว่าง อั่น งูเหลือมกับวัวกระทิงเจ้าย้านอิหยัง
ย่านงู
ย้านงูคือเก่า
อืม
อืม
งูกระทิงข่อยก็สิเอาแสฟาดมันตัวมันไหลข่อย ฟาดเอาหำมันไปปิ้ง
คำว่ามันเป็นสัตว์เนาะ สัตว์บางตัวก็เลี้ยงเชื่อง บางตัวก็เลี้ยงบ่เชื่อง เอาข้าวเอาน้ำให้กินก็คือเก่าล่ะ มันบ่รัก ยามเวลาเราบ่ให้แนวอยู่แนวกินมัน บ่ให้มันขาดผลประโยชน์ต่อเขา เขาก็ซน คำว่าเป็นสัตว์ แล้วมีทางหนึ่งงูน่ะ อันนี้ข้อยเบิ่ง อันนี้ข้อยบ่ได้เว้าพื้นเรื่องสลอเด้อ ข้อยมักเบิ่งสารคดี ถ้างูเหลือมมันกัดแขนผู้ใดบ่ปล่อยน่ะ หมู่เจ้าสิไปดึงมันนี่แขนฉีกหมด มีทางเดียว คันเข้าป่าให้พกเหล้าขาวไปนำ ถ้าเกิดงูเหลือมมันกัดแล้วเอาเหล้าขาวเทใส่ดังใส่ปากมัน มันเลื้อยหนีเลย
บอก
มันคายออกอัตโนมัติเลย อันนี้บ่ได้เว้าตลกเด้พี่น้อง อันนี้เรื่องจริง มันย้านเหล้า มันขิวเหล้าเด้ อันนี้มันเป็นช่อง แต่ข้อยบ่อยากเอ่ยชื่อช่องเพิ่นเนาะ ข้อยเบิ่งเกี่ยวกับงูนี่ล่ะ
อื
เพิ่นว่าดีที่สุดคือเอาเหล้าขาวกรอกมัน
ม
ถ้าเจ้าสิไป อั่น มันกัดเจ้า เจ้าสิไปเอามืองัดปากมันนี่ มันมันหนีบเข้า คันไปดึงออกนี่ฉีกหมดล่ะแขนเจ้า เพราะว่าแข้วมันมันเป็นคล้ายคล้ายกับเบ็ดนี่เดะ อืม
มันเกาะ
มันเกาะ มีแต่เอาเหล้าขาวเทใส่จวดโลด คันงูไปนำมัน
อิ่มเลยเด้อพี่น้องเศร้ากันเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นงูเขาบ่อยาก
อืม
ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ